พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าชายใดตีนผมห้วน เมือเทิงล้านแห่ง ชายนั้นใจแผ่กว้าง นามเสื้อสาดขุน ต่อเมื่อลุ้นภายได้ สิสดใสเฮืองหุง หญิงใดจุงห่วมห้อง สิสุขล้นซุ่มเย็น พี่น้องเอ๋ย อีกอย่างหนึ่ง เพิ่นว่าหญิงใดจาปากก้าวต้าน ยิ้มแจ่มหัวแจม หญิงหลักแหลมมีบุญบ่ขาดทุนคันเอาซ้อน ให้ฟ้าวโอมเอาท่อน จนเหลือมีก็ตามสร้าง ถ้าได้เป็นศรีภรรยา อยู่สุมเย็นบ่ฮ้อน ปานนอนเทิงท่อนคำแท้แล้ว เอากราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภ เบิดเปลือเด้อขะหน่อยเด้อ มื้อนี้ปู่นาคได้นำเอาคลิปบ้านคุณแม่ฉวีวรรณ พรศิลป์ บ้านปู่พญานาคสี่ตระกูลนี่เนาะพี่น้องเนาะ พร้อมด้วยพิธีบวงสรวงอยู่วัดศรีบุญเรือง บ้านหนองเม็ก ตำบลอุ้มจาน อำเภอประจักษ์ จังหวัดอุดรธานี เฮานำตัวเลขตัวเบอร์มาฝากพี่ตอนน้องของเฮาครับ มื้อนั้นทำพิธีบวงสรวงตัวเลขคล้ายๆ กันเบิดพี่น้อง ทั้งสามวัดทั้งสามวา ปู่นาคสิเล่านิทานให้ฟัง ฟังไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนั้นปู่นาคไปบวงสรวงอยู่วัดศรีเรื่องเลขหางประทัดเนาะพี่น้องเนาะ เลขหางประทัด ออกมาก็งามเติบพี่น้อง ถืกใจปู่นาคอยู่ ได้แก่เลขตัวใดเนาะบาดนี้เนาะ ปู่นาคสมาคือมาลืมแท้เนาะบาดนี้เนาะ เลขตัวใดเนาะพี่น้อง เอาขึ้นซอยปู่นาคเด้อ ขึ้นซอยปู่นาคแน่ ขึ้นซอยปู่นาคจักหน่อยว่าปู่นาคได้เลขตัวใดเอา ให้พี่น้องป้องไปไปขึ้นได้จักหน่อย ว่ามื้อนั้นปู่นาคอัดคลิปอัดนั่นอัดนี่แล้วได้เลขตัวใดเนี่ย เอามาฝากพี่ต้นน้องทั้งบ้านพรศิลป์ มื้อนั้นเลขได้ 541 กับ 92 นะพี่น้องเด้อ ได้เลข 541 กับ 92 พี่น้อง มื้อนั้นอยู่ที่วัดป่าศรีบุญเรือง บ้านหนองเม็ก ตำบลอุ้มจาน อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานี โดยการนำของแม่ฉวีวรรณ พรศิลป์ กับพร้อมด้วยเพื่อญาติพี่น้องหลายๆ คนเนาะ บวงสรวงปู่เวสสุวรรณโณ สี่ตนเนาะพี่น้อง สี่ตนสี่องค์วันนั้น ปู่นาคกะอนุโมทนาทาน อนุโมทนาบุญกับอีแม่ฉวีวรรณได้ ส่วนอีแม่ฉวีวรรณแล้วมา จุดธูปอธิษฐานอยู่ที่งานบวงสรวงเด้อพี่น้องเด้อ จุดอยู่ที่งานบวงสรวงได้ 393 พี่น้อง สังเกตเบิ่งว่าเลขมันสิคล้ายๆ กันนะพี่น้องเด้อ ช่วงระยะนี้ เลขสิคล้ายกัน ได้ 92 กับ 93 แม่นบ่พี่น้อง ได้ 92 93 แล้วก็ 541 พี่น้องให้พิจารณาเบิ่งว่า 92 93 คันเอามาโฮมกันจริงๆ แล้วมันสิเป็นเลขสองตัว สามตัวกับตัวเลข 9 เนี่ย ได้แก่ 923 ก็ซึ่ง 923 ปู่นาคก็ไปทำพิธีอยู่วัดพระธาตุหนองหมัดเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งคลิปเก่าก็ได้ อันนี้ก็ปู่นาคก็ขอฝากแบรนด์ปลาร้าตาแซ่บโพดไว้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ส้มตำใส่ยำอ้อก็อร่อยพี่น้อง ราคาขวดละ 40 บาท ปู่นาคมหาลาภ อันนี้เบอร์เก่าเบอร์เดิมพี่น้องครับ พี่น้องสนจิตสนใจก็โทรมาได้เนาะพี่น้องเนาะ 088 572 9362 088 572 9362 ซึ่งได้แบรนด์มาจากลูกศิษย์ลูกหาเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งทำด้วยน้ำปูพี่น้อง บ่แม่นน้ำปลาร้าธรรมดา น้ำปูนาตัวใหญ่ๆ ก้ามแดงๆ ซึ่งอยู่ในโครงการพระบรมราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระเทพพี่น้อง ลูกศิษย์ลูกหาไปเอามาเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็ว่าพ่อเอ้ย เอามาขายลูกให้เต้านี่เด้อ ว่าซั่นว่านั่นนะ ปู่นาคก็เลยเฮ็ดนำทำตาม อันนี้คือวัดศรีบุญเรืองพี่น้อง เลขนั่นเด้อ 541 กับ 92 พี่น้อง ตีใส่กันรถ 541 92 บ้านแม่พรศิลป์ บ้านแม่ลินได้ 93 เนาะพี่น้องเนาะ นั่งอัดคลิปไปอัดคลิปมาพี่น้อง หลงหน้าหลงหลังอยู่ปู่นาคก็ได้ เบิ่งตัวเลขตัวเบอร์ หาลางเทื่อก็เว้าผิดเว้าถูกอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ คนผู้เดียวแล่นหน้าแล่นหลัง แอดมินก็บ่มีให้ เฮ็ดนั่งเองทำเอง เฮ็ดเองเบิด นั่งตัดต่อเองพี่น้อง คอยเฮ็ดคอยทำคอยสร้าง คันบ่เฮ็ดบ่ทำก็บ่ได้พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นงานของเจ้าของ ปู่นาคก็ได้มานั่งเฮ็ด ย้านพี่น้องป้องปาย ย้านลืมช่องปู่นาคมหาลาภ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจ ให้กับปู่นาคโดยการกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ สุดท้ายและกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อ ปู่นาคไปสองสามวัดนำกันเนาะ อันนี้เป็นวัดพระธาตุหนองหมัดเด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งก็ได้เลขใกล้ๆ กันนั่นล่ะพี่น้อง 23 พี่น้อง 23 ได้เลข 23 ปู่นาคก็ได้ เอาท่าแม่ครูฟ้อนครับ พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนั่นละ ศรัทธาญาติโยมแหละมาฟ้อนมาลำมาให้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ความปลื้มปีติยินดีในการทำพิธีบวงสรวงครั้งหนึ่ง แต่ละครั้งก็จะมีการร้องรำทำเพลงนะพี่น้องเนาะ อันนี้คือป้ายบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณทั้งสี่องค์พี่น้อง <coughs> ที่ได้เลขได้ธูปมาให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาได้เห็นกัน ได้แก่เลข 92 เนาะพี่น้องเนาะ 541 กับ 92 เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องก็ไปพิจารณาเอา จำไว้ว่าปู่นาคไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันสิ่งใดๆ ทั้งสิ้นเนาะพี่น้องเนาะ สนับสนุนพี่น้องป้องปายเฮาไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ ให้ไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ภายในบรรยากาศบ้านพรศิลป์พี่น้อง บ้านพญานาคสีตระกูล มื้อนั้นปู่นาคกะ โอ้ย ดีใจที่พี่น้องป้องปายเฮา บ่ว่าสิเป็นทั้งวัดศรีบุญเรืองหรือบ้านของอีแม่ลินเนาะ ให้การต้อนรับปู่นาคเป็นอย่างดี เพิ่นว่าให้ต้อนรับปู่นาคเป็นอย่างดี อันนี้คือรูปปู่เวสเด้อพี่น้องเด้อ รูปปู่เวสอยู่ที่วัดป่าพระธาตุหนองหมัดมื้อนั้น ฝากไว้จักหน่อยนะพี่น้อง แบรนด์ปลาร้าตาแซ่บโพดพี่น้อง แบรนด์ปลาร้าตาแซ่บโพดนะครับผม ขวดละ 40 บาทนะพี่น้อง ผู้ใดสนจิตสนใจอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ติดต่อได้ที่ปู่นาคเด้อ ส่งให้ในราคาต้นทุนพี่น้อง ส่งให้ในราคาต้นทุนนะพี่น้องเด้อ ปลาร้าผสมปูนาพี่น้อง น้ำมันปูนา มันปูนาเนาะพี่น้องเนาะ ราคาขวดละ 40 บาท สนจิตสนใจติดต่อได้ที่ปู่นาคเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าชายใดป้องแขนสั้น ผิวขาวแดงกำเกิง สุกเลิงๆ หญิงในเขาอยู่ซ้อน ทรัพย์โฮมห่อนหุ่งเฮือง บ่ได้เถียงความฮ้าย เป็นนมนายบ่เว้าถอย แข้งสั้นเว้าน้อย ค่อยบูสร้างแล่นหาแท้แล้ว เพิ่นว่าเนาะ อันนี้โตกผู้หญิงโตกผู้ชาย ปู่นาคก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเด้อ หนังสือของอีพ่อศรีน้ำจันทร์เพ็ญ ครับ ของอีพ่อเฮา ผู้เพิ่นฝากคำผญาฝากตรงตัวเขียนไว้ ปู่นาคก็ไปเช่าไปบูชามา บูชามา ลูกศิษย์ลูกหาเห็นว่ามีคุณก็เอามาให้พ่อ พ่อก็ได้มาอ้างเว้าแวะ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 ให้พี่ให้น้อง ให้ป้าให้ลุงเฮาได้เห็นกันนำกันอยู่นี่ละ เพราะฉะนั้นให้พิจารณาเนาะพี่น้อง เชื่อคำโบราณไว้ดีเป็นดีที่สุด คำโบราณเพิ่นว่าไว้บ่มีผิดจักเทื่อ บ่มีผิดจักหม่องพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งป้ายปู่นาคเฮ็ดแม่ลินจุดธูปได้ 393 พี่น้อง 93 92 บ่ไกลกันพี่น้อง อยู่วัดศรีบุญเรืองได้ 92 มาบ้านแม่ลินได้ 93 เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเล่นสองโต พี่น้องตัดไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะพี่น้อง 92 93 เพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องป้องปายทั้งหลายพิจารณาเด้อ ยำให้แหลกแตกให้ถี่ ขี่จักรยานอ้อมเบิ่งสะก่อน คือปู่นาคว่าให้ฟังนั่นละ ขี่จักรยานอ้อมเบิ่งสะก่อน ค่อยๆไปหาซื้อหาหยิบหายืมลอตเตอรี่เอาไว้ ปู่นาคกะยังบ่ทันได้จักใบดอกพี่น้อง คาแต่ยากงานมื้อนี้ก็สิไปลอยกระทงเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่วัดพระธาตุหนอง พระธาตุลาดหนอง โอ้ย ผู้ใดอยู่หนองคายแม่น้ำโขงเฮาเด้อ บ้านเกิดเมืองนอน บ้านฝังสายแห่ บ้านแพสายบือ บ้านพือผาอ้อม บ้านต้อมผากี บ้านปี้ผาเหนียว บ้านเที่ยวไปนา ปู่นาคก็อยู่หนองคาย อยู่บ้านท่าสำราญ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาพิจารณาเบิ่งเรื่องตัวเลขตัวบัตรตัวเบอร์ก็ได้ คือโบราณเพิ่นว่าไว้นั่นล่ะ ไฟไหม้บ้านมันยังเหลือขี้ดิน แต่ถ้าการพนันกินแล้วขี้ดินก็บ่เหลือพี่น้อง พิจารณาไว้เด้อ โบราณกล่าวไว้มันบ่ผิดเพี้ยนจักอย่างดอกพี่น้องเด้อ คือผู้หญิงดีนั่นล่ะ เพิ่นว่าผู้หญิงดีสิหาแบบใดจั่งค่อยสิได้ เพิ่นว่า ไผผู้หาเมียซ้อนหวังกินนอนบ่ขมขื่น อยากสุขสมราบรื่นสิยืนมั่นอยู่ดี ยิ่งบ่มีปานดำขึ้นจับกกขาดูลาก หากเป็นยินบ่ปิ้นป้อนไผโอบซ่อนหากโชคหลายเด้อพี่น้องเด้อ จำเอาไว้ คำตรงตวยคำโตกผญาของอีพ่ออีแม่อีป้าอีลุงเฮา พี่น้องป้องปายทั้งหลายเนาะ บาดนี้ก็เข้ามาถือโค้งสุดท้ายแล้ว เข้ามาสู่โค้งสุดท้ายแล้ว ปู่นาคก็ขอบุญญาบารมีอำนาจวาสนาที่ปู่นาคบำเพ็ญมาทุกภพทุกชาตินะ บ่ว่าชาตินี้ชาติใดๆ ก็ขออำนวยอวยชัยให้พี่ให้น้องเฮา อย่าเจ็บอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเด้อพี่น้องเด้อ ทำมาค้าขาย ร่ำร่ำรวย เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี ผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องปู่นาคมหาลาภ ก็ให้ร่ำร่ำรวยๆ เบิดสุคนเด้อ ฝากพี่น้องป้องปายไว้อีกสุดท้าย น้ำปลาร้าตราแซ่บโพด น้ำปลาร้าตราแซ่บโพด ใส่ส้มตำใส่ยำก็อร่อยเนาะพี่น้องเนาะ ราคาขวดละ 40 บาท สนใจติดต่อได้ที่ปู่นาคมหาลาภเด้อพี่น้องเด้อ เลขโทรศัพท์กับเบอร์เก่าเบอร์เดิมพี่น้อง 088 572 9362 088 572 9362 ขอให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาทั้งหลาย อยู่ดีมีชัย วันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ให้เฮามาชโย ชโย ชโย โห่ฮิ้ว ดังๆ ไปพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิดเปลือกหน่อย เอา สาธุ สาธุ สาธุ